สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดยอดเงินที่เมียหลวงเรียก เปิดยอดเงินที่ฝ่ายหญิง เรียกแลกการหย่า จากกรณีผู้ใช้งาน TikTok โพสต์คลิปเหตุการณ์บุกไปตามสามีถึงบ้านเจ้าแม่คนดัง พร้อมกับเขียนแคปชั่นประกอบคลิปว่า เจ้าแม่คนดังแย่งผัวชาวบ้านแฮชแท็กเมียหลวง ยังต้องเลี้ยงดูลูกเล็กๆ2คน คนโตอายุ6ขวบ คนเล็ก8เดือน แชร์ถึงชมรมที่ช่วยเมียหลวง งานนี้ในคลิปมีคนใส่เสื้อโดยด้านหลังเขียนว่าทีมงานแม่น้ำหนึ่ง งานนี้ทำโลกออนไลน์แห่โยงไปที่แม่น้ำหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามรอเจ้าตัวออกมาแสดงความเห็น และอธิบายเรื่องดังกล่าวดีกว่านะคะ ต่อมาแม่น้ำหนึ่งไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กแม่น้ำหนึ่งชี้แจงว่าที่บริษัทมีลูกน้องประมาณ 80 คน ตนเองสนิทกับลูกน้อง สนิทกับพนักงานทุกคน 1 กับผู้ชายที่เป็นประเด็นไม่เคยมีความสัมพันธ์เกินเลย วันที่ 13 พฤศจิกายน 64 นายฟิล์มยืนยันว่าตนเป็นแค่หัวหน้ากับลูกน้องที่ทำงานด้วยกันมา 3-4 เดือน และตนก็เป็นแค่พนักงานแพ็คของธรรมดาไม่ได้เป็นเลขาคนใหม่ของแม่น้ำหนึ่งด้วย ส่วนความสัมพันธ์กับนางสาวเอิญมีการบอกเลิกกันไปสักระยะหนึ่งแล้ว พักหลังก็ไม่ค่อยได้เข้าไปเพราะเคลียร์กับเขาแล้วไปว่าตัวเองกับแม่น้ำหนึ่งไม่ได้มีความสัมพันธ์กัน และไม่มีความลับปกปิดไว้ด้วย แต่เขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เป็นสิทธิ์ของเขา แต่เรื่องลูกสองคนต่อให้เลิกกันตนก็จะส่งเงินให้ แต่จะเป็นจำนวนเท่าไหร่นั้นก็ขอคุยกับนางสาวเอิญก่อน เช่นเดียวกับกำหนดการหย่าก็ยังไม่ได้คุยกัน และถ้าหากเป็นไปได้ตนก็อยากแบ่งลูกมาขอเลี้ยงสักคนก็ยังดี ด้านนางสาวเอิญภรรยาของนายฟิล์มตามกฎหมายเปิดใจยืนยันว่าที่สามีตนโพสต์ว่ากับแม่น้ำหนึ่งไม่ได้มีความสัมพันธ์เกินเจ้านายกับลูกน้อง และมีการโพสต์ว่าจะยอมรับผิดทุกอย่าง ตนก็ไม่เชื่อเด็ดขาด เพราะสัญชาตญาณความเป็นภรรยาที่ตนมีมันแรงมาก พฤติกรรมของสามีที่เปลี่ยนไป มันทำให้ตนไม่สามารถเชื่อได้จริงๆ แม้ว่าทั้งสองฝ่ายจะออกมาพูดแล้วก็ตาม เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่ตนต้องการตอนนี้อยากให้ออกมายอมรับความจริง เป็นความจริงซึ่งรู้อยู่แก่ใจว่าทำอะไรไว้ และหากเป็นไปได้ก็สาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าไม่ได้มีอะไรเกินเลย นอกจากนี้ตั้งแต่มีข่าวตนก็พยายามถามซ้ำกับนายฟิล์ม ความจริงเป็นอย่างไร แต่เขาก็ไม่ยอมพูดตอบเหมือนเดิมว่าไม่มีอะไร และเมื่อมีการหย่าชัดเจนตนก็จะไม่ยอมให้ลูกไปอยู่กับทางฝ่ายชาย ยังไงตนก็ไม่เอาผู้ชายคนนี้อีกแล้ว ส่วนเงิน2 ล้านที่ตนเคยบอกว่า ถ้าเขาอยากหย่าก็ให้เอาเงินจำนวนนี้มาแลกนั้น ยอมรับเลยว่าตอนนี้มันเกินเยียวยาแล้ว ดังนั้นหากวันนี้ต่อให้ไม่มีเงิน2 ล้านตนก็จะหย่า และที่ผ่านมาก็ไม่เคยคิดจะแฉใคร เพียงแค่ขอความเป็นธรรมเท่านั้น ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก siamtopic.com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ